พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า ศิลปะ สาระนาฏศิลป์
การแสดงท่าทางประกอบนิทานและบทเพลง การแสดงท่าทางประกอบนิทาน นิทานหมายถึงเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน อาจเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง แล้วนำมาเล่าสู่กันฟัง และอาจมีการเพิ่มเติมจากเรื่องจริง หรือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน มาดูประเภทของนิทานกันนะครับ หนึ่ง นิทานปรัมปรา หมายถึงนิทานที่มีเนื้อเรื่องเพ้อฝัน เป็นการสมมุติขึ้น ตัวละครในเรื่องมีความกล้าหาญ มีอิทธิฤทธิ์ และจบลงด้วยความสุข เช่น ปีเตอร์แพน แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ สอง นิทานท้องถิ่น หมายถึง นิทานที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อต่างๆ ขนบธรรมเนียมประเพณี อาจมีเค้าโครงมาจากความจริงอยู่บ้าง เช่น ผาแดงนางไอ่ สาวเครือฟ้า สาม เทพนิยาย หมายถึงนิทานที่มีเทวดา นางฟ้า กึ่งเทพ เป็นตัวละคร ซึ่งส่วนใหญ่มีความเชื่อทางศาสนามาเกี่ยวข้อง เช่น เทวดากับนางไม้ ซินเดอเรลล่า สี่ นิทานตลบขบขัน หมายถึงนิทานสั้นๆ ที่สร้างอารมณ์ขันให้แก่ผู้ฟังและผู้อ่าน โดยแสดงถึงความมีไหวพริบของตัวละคร เช่น หัวล้านนอกครู ศรีธนญชัย ห้า นิทานเกี่ยวกับสัตว์ หมายถึงนิทานที่มีสัตว์ต่างๆ เป็นตัวเอกของเรื่อง โดยให้มีความคิดและการกระทำของมนุษย์ เช่น สุนัขกับเงา หมูสามตัวนะครับ การแสดงท่าทางประกอบเรื่องราวหรือนิทาน ผู้แสดงจะสมมุติว่าตนเองคือตัวละครในเรื่อง และจะแสดงอารมณ์ความรู้สึก บุคลิกลักษณะต่างๆ ของตัวละคร ตามบทบาทในเรื่องที่ได้รับ ผู้แสดงจะต้องสามารถถ่ายทอดอารมณ์ ลักษณะต่างๆ ให้เหมือนกับตัวละคร เพื่อให้ผู้ชมซาบซึ้งและเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง นิทานเรื่องหนอนน้อยย้ายบ้าน ในไร่องุ่นแห่งหนึ่ง หนอนน้อยชื่อซนซนอาศัยอยู่กับแม่หนอน วันหนึ่งอากาศร้อนมาก หนอนน้อยถามแม่ว่า ทำไมเดี๋ยวนี้อากาศร้อนขึ้นทุกวันเลยครับ แม่หนอนตอบลูกว่า อากาศร้อนเพราะลุงพระอาทิตย์ พวกเราย้ายบ้านไปอยู่ในโพรงของพี่กระต่ายกันเถอะ ในโพรงของกระต่ายมีกระต่าย กบ จิ้งหรีด ไส้เดือน และสัตว์อื่นๆ มาหลบร้อนมากมายหนอนน้อยถามพี่กระต่ายว่า ทำไมบ้านของพี่กระต่ายยังร้อนอยู่ล่ะจ๊ะ กระต่ายตอบว่า ลองไปถามพระอาทิตย์ดูสิ สัตว์ทุกตัวก็บอกว่าอากาศร้อนเพราะพระอาทิตย์ส่องแสงมากขึ้น หนอนน้อยออกจากโพรงและตะโกนถามลุงพระอาทิตย์ว่าลุงพระอาทิตย์ใจร้ายส่องแสงมากขึ้นทุกวันพวกเราร้อนจนจะทนไม่ไหวแล้วช่วยส่องแสงให้น้อยลงได้ไหมครับลุงพระอาทิตย์ตอบว่าลุงส่องแสงเท่าเดิมมาตั้งนานแล้วแต่ที่โลกร้อนขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมเจ้าหนอนน้อยหนอนน้อยส่ายหน้าหนอนน้อยนั่งใบองุ่นวิเศษตามลุงพระอาทิตย์ไปดูสาเหตุที่ทำให้โลกร้อนเจ้าดูนั่นสิควันจากท่อไอเสียของรถมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มากทำให้โลกร้อน ลุงพระอาทิตย์ชี้ให้หนอนน้อยดูเอ๊ะนั่นควันอะไรหนอนน้อยถามเจ้าลองไปดูใกล้ๆสิควันจากการเผาขยะหรือเผาป่าก็ทำให้โลกร้อนลุงพระอาทิตย์บอกตอนนี้หนอนน้อยเข้าใจแล้วว่าโลกร้อนขึ้นมาจากฝีมือของมนุษย์ทันใดนั้นเองมีก้อนเมฆก้อนใหญ่วิ่งไล่ตามมาพร้อมกับฝนตกหนักสายฝนพัดพาหนอนน้อยตกจากใบองุ่นวิเศษและไปติดที่ขอนไม้หาทางกลับบ้านไม่ได้ฝนหยุดตกท้องฟ้าเริ่มสดใสลุงพระอาทิตย์กลับมาอีกครั้งหนอนน้อยถามว่าเกิดอะไรขึ้นครับวันนี้อากาศร้อนมากแต่จู่ๆฝนก็ตกหนักลุงพระอาทิตย์ตอบว่านี่แหละคือผลของโลกร้อนทำให้อากาศเปลี่ยนแปลงโดยไม่คาดคิดถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปคนสัตว์และพืชก็จะไม่มีที่อยู่อาศัยถึงเวลาแล้วที่ทุกคนต้องปฏิบัติภารกิจพิชิตโลกร้อนกันได้แล้วหนอนน้อยบอก